WASHENJOY แฟรนไชส์ร้านสะดวกซักแบรนด์อันดับหนึ่งที่ครองใจผู้ใช้งานและนักลงทุนมาโดยตลอด ด้วยเครื่องซักอบคุณภาพสูงจาก Electrolux Professional และการพัฒนาระบบอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยให้การซักอบผ้าเป็นเรื่องง่าย รวมทั้งบรรยากาศภายในร้านที่มุ่งเน้นความสะอาดและสบาย WASHENJOY ดำเนินธุรกิจร้านสะดวกซักที่ประเทศเกาหลี 10 ปี และในประเทศไทยเริ่มต้นในปี 2563 ปัจจุบันมีสาขา 700 สาขาในประเทศเกาหลี และ 20 สาขาในประเทศไทย ด้วยปรัชญาของ WASHENJOY ที่ต้องการให้การซักผ้าที่น่ารำคาญใจ กลายเป็นงานอดิเรกที่สนุกสนานและเพลิดเพลิน จึงคิดและออกแบบระบบซักผ้าที่ง่ายต่อการใช้งาน และยังค้นคว้าถึงคุณค่าและประโยชน์อย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ทุกคนได้มีไลฟ์สไตล์ที่ทันสมัย โดยผู้เชี่ยวชาญของ WASHENJOY ได้ค้นคว้าวิจัยอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์ซักผ้าคุณภาพสูง และวิธีการที่จะทำให้การซักผ้าที่น่าเบื่อหน่าย กลายเป็นเรื่องสนุกเหมือนกับชื่อแบรนด์ จุดเด่นของ WASHENJOY 1. เน้นสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริการ ด้วยมาตรฐานการซักผ้าคุณภาพสูง และดีไซน์ร้านที่สวยงาม ทำให้ร้าน WASHENJOY โดดเด่นกว่าร้านอื่นๆ 2. ใช้เครื่อง Electrolux Professional ซักอบเพียง 24 นาที มีประสิทธิภาพดี สะอาด ปลอดภัย และทนทาน ไม่จุกจิก เป็นเครื่องที่ใช้ตามโรงแรม 5 ดาว และอุตสาหกรรมอาหาร โรงพยาบาล การันตีด้วยการอยู่ในเมืองไทยมากว่า 40 ปี และมีส่วนแบ่งการตลาดทั่วโลกที่มากกว่า 60% ที่สำคัญคือสำรองอะไหล่ถึง 15 ปี ทำให้เครื่องสามารถทำเงินให้นักลงทุนได้นาน 3. มีระบบจ่ายน้ำยาอัตโนมัติ เพิ่มความสะดวกและคุ้มค่าให้ผู้ใช้บริการ ทำให้ร้าน WASHENJOY สามารถแข่งขันในตลาดได้ นอกจากนั้นยังมีโปรแกรมที่หลากหลาย เช่นโปรแกรมซักฆ่าเชื้อ 4. มีระบบปฏิบัติการ B-Bot ซึ่งเป็นเว็บแอปที่เจ้าของร้านสามารถบริหารจัดการร้านออนไลน์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเช็คยอดขาย การดูข้อมูลเชิงลึก เพื่อวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้บริการ นำมาจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย 5. นอกจากนั้นผู้ใช้บริการยังสามารถจ่ายเงินออนไลน์ด้วย QR Code ผ่าน kiosk และ mobile application และสามารถสะสมแต้มเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆในอนาคต เป็นการกระตุ้นให้ผู้ใช้บริการกลับมาซักผ้าที่ WASHENJOY อีกครั้ง งบการลงทุนสามารถลงทุนตามแพ็กเกจที่มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์มินิถึงไซส์ L หรือสามารถกำหนดเครื่องเองได้ ผู้ลงทุนจะได้รับ support และคำปรึกษาตั้งแต่การออกแบบ การสร้างร้าน การตลาด รวมถึงความรู้ต่างๆในการดูแลบริหารจัดการร้าน มีทีมงาน call center 24 ชั่วโมง พร้อมการดูแลรักษาเครื่องตลอดอายุสัญญา ระยะเวลาคืนทุน 3-5 ปี สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมบริษัท Clean Star Solution จำกัด โทร 0989026659 Line ID WASHENJOY Thai เว็บไซต์ www.washenjoythai.com Facebook WASHENJOY Thailand